สงครามขายด่วนเราจะเป็นหัวแถว HYUNDAI H วัน HYUNDAI H วัน นะคะ สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็น touch screen นะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะ ตึ้งหนึ่งประตูอัตโนมัตินะคะ เปิดปิดได้นะคะ สบายๆเลยนะคะ ใส่สัมภาระได้ด้านหลังนะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะ วันนี้เราจะเป็นหัวแถวสำหรับ HYUNDAI H วัน เราจะขายดีที่หนึ่งในประเทศของเรานะคะสงครามขายด่วนเราจะเป็นหัวแถว HYUNDAI H วัน นะคะ วันนี้พี่แหม่มมาแนะนำ HYUNDAI H วัน นะคะ สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสน โลเท่านั้นนะคะ มาดูกันนะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซล ตัวนี้เป็นตัวสีดำนะคะอ่ะมาดูกันภายนอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะคะ จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ที่สำคัญตัวนี้ก็จะมีไฟนะคะ ด้านล่างนะ เปิดปุ๊บมันจะเป็น แอล อี ดี แล้วมีไฟตัดหมอกให้ด้วย กระจังหน้าเพชรนะคะโฉมสุดท้ายของ HYUNDAI H วัน เป็นตัวท็อปเลย มาดูนะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ล้อแม็กอัลลอยจากโรงงาน แล้วก็ตัวกรอบไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวบอดี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วย มาดูด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในตัวนี้ก็เปิดน้ำมันนะ ง่ายๆนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นลายไม้นะคะกระจกไฟฟ้าพับได้นะคะ สามารถปรับได้นะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกขึ้นลงปรับไฟฟ้านะคะ มีล็อกให้ด้วย มาดูด้านในนะคะ นอกจากตัวเบาะหนังสีเบจแล้วนะคะ มาดูกันตรงนี้เลยนะคะอ่ะไม่เพียงแค่ หนึ่งแสนโลเท่านั้นนะคะ พวงมาลัย multifunction อ่ะ cruise control นะคะ ล็อกความเร็วได้นะคะ ตรงนี้นะคะอ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟกลางตรงเอ่อห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับปรับตัวประตูไฟฟ้าได้นะคะ ตัวล็อกตัวนี้นะคะ เปิดปิดจากด้านในได้เหมือนกัน เช่นกัน แล้วก็มาดูตัวนี้ค่ะ จอนะคะ จอเป็น touch screen นะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะคะ แล้วก็มี navigator ให้ แล้วก็มาดูกันที่ตัวนี้นะคะ ปรับแอร์นะคะ เป็นดิจิตอลทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดของตัวแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้าง ด้านข้างนี่ก็สามารถที่จะเลือกปรับอุณหภูมิได้ หรือว่าเราต้องการเบาะที่มันเย็นนะคะ เราสามารถปรับอุณหภูมิที่เบาะได้เลยนะคะ ร้อนเย็นอย่างเงี้ยนะคะ แต่บ้านเราร้อนอยู่แล้วไม่ต้องเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเย็น แล้วก็มาดูกันที่ช่องนี้นะคะ สามารถที่จะต่อ iPhone ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Android ได้หมดนะคะ ช่องใส่ของและที่สำคัญคันนี้ให้ตัวชาร์จ Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกันด้านบนบ้างนะคะด้านบนก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟแต่งหน้านะคะคุณลูกค้าขาสามารถที่จะใช้งานได้นะตรงนี้ ซึ่งหนึ่งประตูอัตโนมัตินะคะเปิดปิดได้นะคะสบายๆเลยนะคะอ่ะมาดูด้านใน สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะตรงป้ายฟ้าเลยนะใครที่อยากมองหาอยู่มีครอบครัวใหญ่นะคะสามารถนั่งกันไปได้นะคะตรงนี้จะเบาะก็จะมีหัวหมอนที่รองรับศีรษะได้อย่างสบายๆนะคะอันนี้จะเป็นเบาะเล็กๆนะคะเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะตัวแอร์นะคะแอร์นี่สามารถปรับได้ทุกจุดเลยนะทุกจุดสบายเย็นแน่นอนนะคะ แล้วก็มีจอกลางบันเทิงแน่นอนแน่นอนไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงลิงก์กับจอด้านหน้านะคะ อ่ะอันนี้เปิดให้ดูแล้วก็ปิดก็ตรงนี้ก็ง่ายๆปุ๊บมาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัว เอช วัน นะคะเป็นตัว Deluxe ตัวท็อปเลยนะคะมีกล้องมองหลังให้นะคะมาเปิดด้านในกันด้านในก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปนะตัวนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะนะคะสามารถใส่ใส่สัมภาระได้ด้านหลังนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะสงครามขายด่วนวันนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะออกรถศูนย์บาทกันไปได้เลยนะคะใครที่ใช้บัตรเครดิตก็ง่ายได้นะคะขอสินเชื่อผ่านแอปธนาคารได้เลยนะคะอนุมัติภายในหนึ่งชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะวันนี้เราจะเป็นหัวแถวสำหรับ HYUNDAI H วัน เราจะขายดีที่หนึ่งในประเทศของเรานะคะ พี่แหม่มสิบเอ็ด สิบสองออโต้ยินดีให้คำปรึกษานะใครที่มองหารถครอบครัวดีๆคันนี้นะคะไว้ใช้นะโทรปรึกษากันได้นะไม่ใช่ว่าเรามีแค่คันเดียวนะเรายังมีอีกหลายคันให้เลือกนะคะโทรกันเข้ามาปรึกษากันเข้ามานะคะเบอร์โทรอยู่ที่แปดศูนย์แปดศูนย์ ห้าแปดหก สามเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะพี่แหม่มลงท้ายด้วยเจ็ดสามตัวนะตองเจ็ดนะโทรกันเข้ามาได้นะคะปรึกษายินดีให้คำปรึกษาแน่นอนนะคะ